สวัสดีครับ ทุกคนที่รัก วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องกาแฟครับ ว่าเมื่อก่อนนั้นผมเป็นภูมิแพ้มาก แล้วก็เป็นหอบด้วยครับ แล้วผมก็กินพวกของเย็นไม่ได้ ผมก็เลยหันมากินกาแฟครับ แล้วกาแฟที่ผมกินมาตกสิบปีแล้วก็กาแฟผสมเถาวัลย์เปรียงครับ ช่วยดูแลสุขภาพผมมาทุกวันนี้ครับ กินแล้วมีประโยชน์ครับ มีประโยชน์กับร่างกายแล้วก็ได้เงินเข้ากระเป๋าด้วยครับ เนี่ยครับ กาแฟมีแฮงครับ มีแฮงคอฟฟี่ คุณไม่กินคุณไม่รู้นะครับ กินแล้วยังไงได้ตังค์ครับ ผมกินมาตกสิบปีแล้วครับ แล้วผมก็ทำมาเป็นธุรกิจด้วย ผมก็ได้ New X มาคันหนึ่งครับ ทะเบียน สี่เจ็ดแปด เมืองกาญจนบุรีครับ สนใจติดต่อคุยกันได้นะครับ ในเฟซ ใน TikTok ใน YouTube ครับ ขอบคุณมากครับ